สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมชินจังภาค Me and the Professor on Summer Vacation นะครับ การเล่นของผมในครั้งเนี่ยผมแค่สงสัยเฉยๆนะว่าเกมชินจังเนี่ยมีแนวเป็นแบบไหน นั่นหมายความว่ามันอาจจะมี part ต่อไป หรืออาจจะไม่มี part ต่อไปก็ได้ และผมอาจจะแปลภาษาอังกฤษเกมนี้ได้ไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยมีภาษาอังกฤษที่ยากแล้วก็ง่ายปนกันไป รวมถึงสำนวนทั้งภาษาอังกฤษและก็ญี่ปุ่นและก็มุกต่างๆนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะแปลไม่ถูกทั้งหมด เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วเนี่ยเรากดเริ่มกันเลยดีกว่าไป New Game นะครับ เริ่มเลย <laughs> อยากเล่นมานานแล้วเนี่ย แต่ก่อนอันนี้มีแต่ภาคญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้มีภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว
ここは無限に広がる大宇宙
ที่แห่งนี้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ทำไมมันเปิดหัวมาแบบอลัง
の埼玉県春日部。
<laughs> นี่ไง ในเมืองคาซึคาเบะ จังหวัดไซตามะ ไซตามะหรือเปล่า
最高の
ผมจะขึ้นรถไฟหัวกระสุนและพุ่งไปที่เคียวชูเลย
バカンスを迎えるために新幹線に乗って九州に
เพื่อที่จะมีวันหยุดที่ดีที่สุด
出発お進行だぞ。しかし
อ่าฮะ แต่ว่ากลับไปหาปู่กับย่าโดยที่ไม่มีพ่อเนี่ย
父ちゃんがいない里帰りをしたら、じいちゃんとばあちゃんは悲しみますな。
พวกเขาคงจะรู้สึกเศร้าอะเนาะ
誤解される言い方するんじゃない。
อย่าพูดแบบนั้นสิเดี๋ยวพวกเขาก็เข้าใจผิดกันหมดหรอก
パパの九州出張に合わせて熊本に行くの。
พวกเราจะไปที่คุมาโมโตะ ที่เดียวกับพ่อนั่นแหละ แต่แค่ไปแยกกัน
それに今回は里帰りじゃなくて
อีกอย่างหนึ่งนะ เราไม่ได้จะไปหาครอบครัวเขาซะหน่อย
ママの幼馴染のところにお邪魔するんだから、
เราแค่จะไปอยู่กับเพื่อนเก่าของแม่
二人ともいい子にしてたよね。
เพราะงั้นทำตัวดีๆนะโอเค อ๋ออย่างนี้นี่เองหนึ่งสัปดาห์สำหรับวันหยุดฤดูร้อน
しんのすけたちは夏休みのいっしゅうかん、九州に住むミサエの古い友人
พวกเขาจะไปอยู่ที่บ้านของโยโยโกะ หนึ่งในเพื่อนของมิซาเอะ
ヨヨコの家にお世話になることにしたのです。
ก็คือแม่ของเรานะครับ ถึงไวจังเลย คุมาโมโตะ
熊本、
ที่นี่คือคุมาโมโตะ
熊本。
นี่ไงพ่อมาแล้ว
おお、こっちこっち。
ฮิโรชินะครับโอ้อยู่ตรงนั้นนี่เอง
疲れただろう。
พวกเธอน่าจะเหนื่อยกันนะ
途中からみんな寝てたから
ก็หลับไปครึ่งทางอะเวลามันผ่านไปไวมากเลย
あっという間だ。えっ
เอ๊ะ <laughs> ชินจังตกใจอะไร อะไรเหรอ
えっ
เอ๊ะ
あっという間。
โอ้ ดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่งรู้ตัวนะว่าเวลาผ่านไปไวแค่ไหน
その長さを実感してるのね。
一行が着いたのは
ในที่สุดพวกเขาก็ถึงสถานีรถไฟคุมาโมโตะแต่ว่าต้องใช้เวลาอีกสองชั่วโมงจนกว่าจะถึงปลายทาง
熊本駅。でも目的地はここからさらににじかんかかります。ヨヨコの家は
ที่บ้านของโยโยโกะเนี่ยอยู่ในเมืองถัดไปของเมืองถัดไปของเมืองถัดไปที่ชื่อว่าอาโซ
ミサイの実家がある阿蘇の隣の隣の阿蘇の町。
หรือที่เรียกกันว่าแอสโซ ทำไมมันแปลกๆ <laughs> คำมันแปลกๆหรือเปล่า อ่า เจ้าหมี หมีแก้มแดง โอกี้โดกี้ ลุงคนนี้ไงอะ
ちょっと、
เฮ้ พวกเธอน่ะ
そこ行く怪しい家族。
ครอบครัวที่น่าสงสัยตรงนั้นน่ะ
へえ。
<laughs> แล้วไม่มีใครสนใจลุงเลยนะ อืม ไม่เลวนะเนี่ย
やりますね。
โว้สุดยอดไปเลยเนาะ
の美人の若奥様。
ช่างเป็นภรรยาที่ยังสาวยังสวยอยู่เลยนะ
何？
<laughs> แล้วหันมาเลย
私のことかしら。
โอ้แหม พูดถึงฉันอยู่หรือเปล่า <laughs> มุกสไตล์ชินจังนะครับ
皆さんで我が社が誇る画期的大発明のモニターをやりませんか。
พวกคุณอยากจะเป็นคนทดสอบนวัตกรรมอันน่าทึ่งของโรงงานของผมหรือเปล่า อ่าฮะ นวัตกรรมอะไรอะ
ほら、もなか食べたいぞ。
อ่า นายเรียกใครว่า jester อันนี้เขาเรียกว่า jester ใช่ไหม
モニター、商品を試しに使ってみませんかってことよ。
tester ต่างหาก พวกเขาถามเราเฉยๆว่าเราเนี่ยทดลอง product ของเขาได้หรือเปล่า เป็นการเล่นมุกนะครับ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะพูดถึงอาหาร เป็นการเล่นคำนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็จะพูดว่าเป็นตัวตลกอะไรประมาณนั้น
これはタダでいただけるんですか？
นั่นหมายความว่าเราได้สิ่งนี้ฟรีๆเลยเหรอ
さすがにそれはないだろうし。
ไม่มีทางหรอกนะอีกอย่างหนึ่งมันดูทำแม่งทำแม่งนะ
なんいえいえ、
อ๋อไม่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 แน่นอนอยู่แล้วว่ามันฟรี
もちろんタダ。一週間使っていただき、感想をもらえればよいのです。
ก็แค่ใช้สักอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นก็บอกแล้วกันว่าคิดยังไงกับมัน
怪しいわね。
เอ๊ะมันแปลกจังเลยนะ แต่ว่า
でも
มันก็ฟรีอ่ะ
これは我が輩がライフワークとする研究テーマに沿った発明品で、
<laughs> นี่คือ นวัตกรรมที่ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตในการทุ่มเท อ่ะฮะ
古代からの伝承を想像力によって飛躍的に跳躍させた
พลังเทคโนโลยีแห่งจินตนาการที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตโบราณกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห
現代科学の粋であり
โอเวอร์จังเลย เป็นความฝันของเหล่านักโบราณคดีเลยแหละ
ロマンです。では
และตอนนี้ก็ได้เวลาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้ว
記念撮影を。
<laughs> ถ่ายรูปที่ระลึกเฉยเลย
おお、
โอ้ก็ถ้าพูดอย่างนั้นแล้วก็นะ
じゃあ。
ไปไปถ่ายกันนะครับ
はい、チーズ。
ชีส ไอเดี๋ยวอะไรอะ <laughs> มันมีแสงพุ่งขึ้นมาคืออะไร
謎の男がシャッターを押すと、
โดนแล้วจริงๆ ทันทีที่ผู้ชายลึกลับกดถ่ายรูป
奇怪な音とともに
มันก็มีเสียงประหลาดแล้วก็แสงขึ้นมาจากพื้น
地面からカゲロウが立ち上がった。
เอ้าแล้วชินโนสเกะไปนอนอะไรตรงนั้น
あれ、
เอ๊ะ นี่ผม
オラ、
อยู่ที่ไหนอะ
どこにいたんだっけ？
โดนของวิเศษเข้าให้แล้วไง
しんちゃん、何言ってんの？
พูดเรื่องอะไรอะจินจัง
はは、
ฮ่าเขาก็คงจะกึ่งหลับกึ่งตื่นอะเนาะ
寝ぼけているんじゃないのか？いかがでしたか？
คิดว่ายังไงล่ะ
これは撮った写真がイラストになり、
รูปภาพที่ถ่ายออกมากลายเป็นรูปวาดซะแล้ว
日記などに貼れるようシールとなってプリントされる
หลังจากนั้นก็สามารถปริ้นมันออกมาเป็นสติกเกอร์แล้วเอาไปติดในไดอารี่ได้นะ
画期的かつ不思議なカメラ。
เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
素晴らしい発明でしょう。
<laughs> มันสุดยอดอะ ก็แค่เปลี่ยนเป็นภาพวาดเนี่ย ภาพวาดจริงๆด้วยนะครับ
まあ確かに絵が出てきたけど、
อ่าก็จริงนะที่
手品みたいに種も仕掛けもあるんじゃないの？
รูปถ่ายแกเป็นรูปวาดแต่ว่ามันไม่ใช่มายากลหรืออะไรทำนองนั้นเหรอ
もう少し使ってみないと、
ใช่แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยสิถ้าเกิดว่าไม่ใช้มากกว่านี้อะ
まだなんだかわからない感じだし。
ภาพสวยมาก มันเหมือนกับภาพวาดเลยครับ <laughs> มันคือภาพวาดเลยเนาะ ให้อารมณ์เหมือนกับดูการ์ตูนเลยครับ
くそ、
บ้าเอ้ย
また我が輩の発明の素晴らしさが分からん連中にいい声をかけて。
เสียนวัตกรรมอันสุดยอดให้กับพวกไม่รู้อีโหน่อีเหน่ซะแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรอะเนาะ
まあいい。すぐに奴らは
อีกไม่นานหรอกที่พวกเขาจะต้องก้มหัวให้กับพลังอันมากล้นของนวัตกรรม
この圧倒的な力の前にひれ伏すことになるのだから。キッキッキッ。
<laughs> เขาขำแบบนักนักนักนี่คืออะไร ขำแปลกจังเลย
家族で旅に出たのさ。渡り鳥と星の海、とても暑い夏の日に空が映る水たまり、ひまわり畑夕ち、笑い声と日焼け跡。でもね、行き先知らないほき星真昼の月。悲しいことを思い出したら涙出るけど、あの水どこにあったのかな。ぐるぐる回る銀河系、光も命の輝きも僕らの体とこの星の空でめくるめくる、回る回る、変わる変わる、ルルル。
ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงแล้วนะครับ ผมสงสัยอย่างเดียวเลย
アッソーに着いた野原家の面々。
มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเมื่อกี้ มันมีความวุ่นวายเล็กน้อยเกิดขึ้นที่หน้าสถานีรถไฟของเมืองเอสโซทันทีที่ครอบครัวโนฮาระได้มาถึง
これが駅前がちょっとした騒ぎになっていたのです。
คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นไซต์ก่อสร้างหรืออะไรพวกนี้ปะ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอครับ
どうしたんですか？
どうやら
ดูเหมือนว่าจะพบกระดูกที่โบราณสถานแถวๆนี้ครับ
ここの遺跡から骨が見つかったらしいんですよ。
เอ้า แล้ว Shin-chan จะเดินไปไหนอะ อ๋อ เดินมาเล่นมุก <laughs> มุกอะไรอะ เดมโบน เดมโบน คืออะไรอะ ก็น่าจะเป็นแบบกระดูกกระดูกเลยเนาะ
遺跡から骨が出るのはよくあることなんじゃない？
มันก็ปกติไม่ใช่เหรอที่จะพบกระดูกในโบราณสถานนะ
いえいえ、
อ่า ไม่หรอกครับจริงๆแล้วพวกนี้คือกระดูกไดโนเสาร์
それがなんと恐竜の骨みたいなんです。
โอ้
恐竜？
กระดูกไดโนเสาร์ เอา แล้วเรามีกล้องที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตโบราณกลับมามีชีวิตได้ไง <laughs> น่าจะมีละ ของพิเศษแบบนี้ จะได้สู้ปะไดโนเสาร์ เอ้ย มันยังไม่ตาย มันขู่อยู่เห็นปะ
ここに古墳時代の遺跡があるんです。
<laughs> มันมีเสียงได้ยังไงอะ นี่เป็นโบราณสถานในยุคโคฟุนนะครับ
その
พวกเขาเจอกระดูกไดโนเสาร์ในโบราณสถานแห่งนี้
人が住んでた古墳時代の遺跡から
อยู่ในยุคโคฟุนเป็นยุคที่มนุษย์นั้นยังมีตัวตนอยู่
恐竜の骨が出たんですよ。
อ๋อ อ่า เรามาถึงแล้วนะครับ ที่บ้านของเพื่อนมิซาเอะ
ああ、来た来た。
โอ้ ในที่สุดก็มาสักทีนะครอบครัวโนฮาระ
おーい、野原家来たよ。
ทางนี้ ทางนี้
やっと着いた。
ในที่สุดก็มาถึง
ヨヨコ、久しぶ
ไม่เจอกันนานนะ
り。
โยโยโกะ
こんにちは。
สวัสดีครับขอบคุณนะที่ให้พวกเรามาด้วย
お世話になります。
ひろしさんもお久しぶり。
โอ้ฮิโรชิไม่เจอกันนานเลยนะ
しんちゃんとひまくんは
ส่วน Shin-chan กับฮีมะเนี่ยเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เราเจอกัน
はじめましてだね。
うへい、
เฮ้ๆผมชินโนสุเกะครับ
ほら、しんのすけ。ミサエとヒロシが
ขอบคุณนะครับที่คอยดูมิซาเอะและก็ฮิโรชิมาเป็นเวลานาน
古くからどっかりお世話になっています。
<laughs> เด็กแก่แดดนี่นะ
こちらはヨヨコお姉さん。
นี่คือโยโยโกะ พวกเราน่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ยังเด็กเล็กๆเลยนะ
私の子供の頃からの友達なの。いわばちくばの友。
พวกเราน่ะ thick as cheese คือคำนี้แปลว่าซีปึกครับ เป็นสัมผัสสำนวนนะครับ
ちくわ。
เอ๊ะ thick as cheese หนาแบบชีสเลยเหรอ
ちくば。
ซีปึกต่างหากล่ะ
小さい頃から一緒に遊んでいたことを言うのよ。
ฉันหมายถึงว่าพวกเราเนี่ยมักจะไปที่ไหนด้วยกันตั้งแต่เรายังเล็กเลย
よろしくね。
ด้วยความยินดีอย่างที่เห็นเลย
ご覧のように食堂や
ฉันเปิดร้านอาหารนะ
ちくわはないけど。
ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีชีสก็เถอะ <laughs> เขารับมุกด้วยนะครับ แล้วคนนี้ใครอะ
ララコちゃん、大きくなったわね。
เอ้าลาลาโกะโตขึ้นเยอะเลยนะ ตอนนี้ก็อยู่มอต้นแล้วใช่ไหม
もう中学生なんだっけ。
うん、ミサエお姉さんお久しぶり。
ใช่ค่ะคุณมิซาเอะ ยินดีที่ได้เจออีกครั้งหนึ่งนะคะ
大きくなったでしょう。
ตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมล่ะอย่างที่เขาบอกเลยว่าเด็กยิ่งนอนเยอะยิ่งโตไว
寝る子は育つって言うからね。
寝る子はお猿？
เอ๊ะ ยิ่งนอนเยอะยิ่งโตลิงเหรอ <laughs> มุกอะไรเนี่ย
それはモンキー。
ฉันไม่ใช่ลิงซะหน่อย
今から雨かな。
สงสัยจังเลยนะว่าฝนจะตกหรือเปล่า เอาเปลี่ยนเรื่อง
それは
แล้วใครถามเกี่ยวกับสภาพอากาศล่ะ
天気。
เหมือนดูการ์ตูนเลยครับจริงๆ
というわけで、
และนี่ก็คือชินโนสุเกะกับฮิมาวารินะ
これがしんのすけくんとひまわりちゃん。
よろしくね、モンキー。
ยินดีที่ได้เจอนะ เจ้าจ๋อ
ウッキー。
เอ๋
うきー。
<laughs> ฮิมาวาริพูดด้วยนะครับ
悪いわね、わざわざ来てもらって。
ขอโทษนะที่ต้องให้มาไกลขนาดนี้
いいのよ、
ไม่มีปัญหาหรอก
ちくばの友を助けに来たんだから。
ฉันอะยินดีที่จะช่วยเพื่อนสมัยเด็กอยู่แล้ว
ありがとう。
ขอบคุณนะฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันเนี่ยสามารถพึ่งพาเธอได้
頼りにしてるよ、ちくばの友。
今週は急に手伝いが来れなくなったでしょ。
ก็เป็นเพราะว่าผู้ช่วยเธอเนี่ยอยู่ๆก็หยุดฉุกเฉินใช่ไหมล่ะ
手紙の写真に写ってた
แต่ว่าเป็นผู้ชายที่หล่อจริงๆเลยนะ
イケ
ภาพจากในจดหมายนั่นน่ะ
あの写真はいち号くん。
อ่า คนที่อยู่ในภาพนั้นคือคุณหนึ่งค่ะ
うちで働いてるのはさん号くん。
ส่วนคนที่ทำงานที่นี่คือคุณสาม <laughs> ตัวประกอบสินะ
で、
อ๋อ ลืมไปเลย คนที่อยู่ใน background ที่เหมือนตัวประกอบนั่นน่ะพ่อของฉันเอง
こっちでチャラチャラしてるのはうちのお父さん。
<laughs> พูดอย่างนี้ได้ยังไง นั่นพ่อตัวเองนะ
よろしくお願いします。
ยินดีที่รู้จักครับ
ようこそ。
ยินดีต้อนรับนะอย่างที่รู้เลยก็มีแค่ฉันกับลูกสาวที่นี่แหละ
ここは娘たちだから気を使わず、自分の家と同じように過ごしていってくれ。
ก็ อยู่ให้สบายเหมือนกับตัวเองอยู่บ้านเลยนะ
キャップは小さな新聞社やってるの。
พ่อน่ะเปิดโรงงานหนังสือพิมพ์เล็กๆเอาไว้ ข้างหลังอาคารนี้เอง
裏に建物があるよ。
おじさん、
คนนี้คือแคชชับเหรอ
ケチャップ。
แคปที่หมายถึงคือแคปทันนะครับ ก็คือกัปตันนั่นแหละ ส่วน ketchup เนี่ยแปลว่าซอสมะเขือเทศเป็นการเล่นมุกภาษาอังกฤษนะครับ
ケチャップじゃなくてキャップ。
ไม่ใช่ ketchup ซะหน่อย แคปต่างหาก
新聞の記事をまとめる仕事なの。
หน้าที่ของเขาคือการเขียนบทความสำหรับหนังสือพิมพ์
デスクとか社長とかいろいろ言ってたんだけど、
พวกเราเรียกเขาว่านิวซี่หรือไม่ก็เพรส
なぜかキャップで定着しちゃった。
แต่ตอนนี้เราก็เรียกเขาว่าแคปนั่นแหละ พูดถึงชื่อแล้วทำไมสถานที่นี้ถึงเรียกว่าฮิโรยามะเรสตอรองเหรอ
そういえば、ここはなんで日の山食堂なんです
หมายถึงร้านอาหารนะครับ
それは簡単。
นั่นก็ง่ายมากเลยตระกูลของเราน่ะคือฮิโนยามะ
うちの名字が日の山だから。ちなみに、
อ๋อแล้วก็พ่อของเราก็มาโมรุฮิโนยามะเช่นกัน
キャップは日の山守。でも、それはもう全面的に忘れていいから。
แต่ก็ช่างมันเถอะลืมๆไปแล้วกัน
ずっとキャップだし、キャップ。
<laughs> ยังไงซะแคปก็เป็นแคปสำหรับพวกเรา
ひどい言い方だな。
เห็นไหมล่ะ ในสิ่งที่พวกเธอพูดกับฉันน่ะ ลูกๆของฉันเนี่ยมักจะใช้คำไม่ค่อยจะดีต่อพ่อเลย
はい。
อ่า ไม่หรอกครับ พวกเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น <laughs> แล้วขำกัน
キャップの生きがいは仕事の
ชีวิตของแคปน่ะก็มีแค่ดื่มที่นี่หลังจากทำงานมาทั้งวันนั่นแหละ
後にここで一杯飲むことなの。それを邪魔されない限り、あとは私たちのやりたい放題。
ตราบใดที่พวกเราปล่อยเขาไว้อยู่คนเดียว เราก็สามารถทำทุกอย่างที่เราต้องการได้
おいおい、
ไม่เอานะนั่นมันไม่จริงสักหน่อย
そんなことはないぞ。
というわけで、
ยังไงก็เราดีใจนะที่พวกเธออยู่ที่นี่
野原家の皆さん、どうぞよろしく。
ครอบครัวโนฮาระ
シロもよろしくね。
พวกเรายินดีที่จะเจอเธอด้วยนะ ชิโร่ อ่า ในที่สุดเราก็ได้เดินเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> หลังจากที่เราเป็นเนื้อเรื่องอยู่นานนะครับ อะไรอะ Drawing Diary Guide เหรอ อ๋อ ต่อจากนี้คุณสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ มาละ มาละ <laughs> อย่างแรกคือให้ดูสัญลักษณ์ซ้ายบนนะครับ อ๋อ จำได้หรือเปล่า กล้องที่เราได้มาจากผู้ชายลึกลับน่ะ จำได้สิ สามารถถ่ายความทรงจำต่างๆเอาไว้ได้นะ ลองกดดูสิ ลองกดดูเหรอ กดยังไงอะ <laughs> กดยังไง อ๋อ กดตรงนี้นะครับ โอเค เราจะได้ออกไปเดินเล่นแล้ว ให้เราซนบ้าง วิธีการควบคุม
A few minutes later.
ในที่สุดคุณก็จะได้สามารถออกไปผจญภัยข้างนอกได้ แต่คุณจะต้องเรียนรู้ในการควบคุมก่อน เกรดสีแดงเนี่ยเป็นตัวแทนของ stamina ของชินจังนะครับ แล้วมันจะลดลงทุกครั้งที่คุณขยับเคลื่อนไหวไปมา ถ้าเกิดว่าเหนื่อยก็จะไม่สามารถเดินได้อีกต่อไป จะต้องกินขนม ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่ม stamina อ๋อ ถึงเราจะเดินได้ แต่ว่ามันก็มีจำกัดนี่เอง ควบคุมยังไงอะ กดปุ่ม <laughs> อุ้ย เดี๋ยว อันนี้มันไอ้ท่าท่าประจำตัวชินจังนี่นะที่ท่าใส่ก้นนะ เราเดินเล่นนะครับ สวยไหม สวยมากนะครับ อันนี้บ้านเหมือนผีปะเหมือนบ้านผีปะ ผมบอกเลยว่าที่แห่งเนี้ย มันมีประวัติ เขาเจอกันมาหลายรายแล้ว จริง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ <laughs> น่ากลัวดีไหมเนี่ย เกมชินจัง มันไม่น่ามีอะไรเกี่ยวกับผีหรอกใช่ไหมล่ะ แล้วทางนี้ไปได้ใช่ปะ กระโดดไปข้างล่าง ไป อ๋อ เป็นร้านอาหารนะครับ สวัสดี คนนี้เขาชื่อว่าอะไรนะ <laughs> ถึงจะอ่านมาแต่ก็ลืมชื่อนะครับ กระโดดกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง มา เราจะไปทัวร์ข้างนอกกัน เผื่อว่ามีอะไรให้ทำ สวัสดีครับแม่ ฮิมาวริ แล้วก็ตัวประกอบ กระโดดลงไปข้างล่างเลย วิธีการจับแมลง นี่ไง เรามีให้จับแมลงด้วย ออกไปข้างนอกกด L แล้วก็ R ได้เลย ถ้าเกิดว่าอยากจะจับด้วยเน็ต แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ด้วย โอเคครับ เข้าใจละ พร้อมเลย พร้อม เราจะได้ออกไปจับแมลงแล้ว <laughs> นั่นคือหน้าที่แรกของเราเลยนะ กดจับไงเอ่ย ไม่ใช่นี้ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ ไม่เป็นไร เราเดินออกไปข้างนอก เขามีบ้านให้ชิโร่เลยเหรอ เขาเตรียมพร้อมจังเลย เราไปทางขวานะครับ ขวาร้ายซ้ายดี เราไปขวาก่อนเลย อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นร้านค้าอะไรสักอย่างไหม กดตรวจสอบได้นะครับ อ๋อ มันคือร้าน ร้านเสื้อผ้านะ ให้กับนักเรียนแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงหน่อย เอาไปทางไหนดีอะ กดจับ อันนี้ไม่ใช่จับสิ เอาด้านด้านนี้ด้านนี้ นี่ไงมีแมลงให้จับด้วย กดกดกดจับหน่อยครับ <laughs> มันมันไม่จับให้อะผมว่าผมก็กดถูกนะเอาไม่เป็นไรไม่จับก็ได้ ลองไปสำรวจด้านล่างนะครับ มีผับเหรอ มีผับในต่างจังหวัดด้วย <laughs> สวัสดีครับ กดคุยได้ปะคุยไม่ได้ อดทักทายเลย เอ้า
もう夕
มันตอนเย็นเรียบร้อยแล้ว แล้วดูเหมือนว่าชิโร่เนี่ยจะมารับคุณ
どうやらシロが迎えに来てくれたようです。
เรายังไม่ทันจับแมลงเลยอะ ไม่ทันเดินดูด้วย โอ้แย่เลย
いただきます。
มากินข้าวกันเถอะ จะทานแล้วนะครับ พออยู่หลายๆคนแล้วเนี่ย มีชีวิตชีวาจังเลยนะ ดีจริงๆ อ่า ช่วยส่งซอยซอสมาให้หน่อย ซอสหอยนางรมปะ <laughs> มันแปลว่าอะไรนะ
ごちそうさまです。
ขอบคุณสำหรับอาหาร
ごちそうさまでした。
ขอบคุณสำหรับอาหารมากๆครับ เรากินข้าวยันกลางคืนเลยเหรอ อากาศต่างจังหวัดอาจจะมืดไวนะครับ แล้วก็อาบน้ำอย่างนี้เลย
夜は外に出ちゃダメよ。
จะออกไปตอนกลางคืนไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะออกแล้วก็บอกแม่ก่อนแม่จะได้ไปด้วยเข้าใจไหม
出たい時はママも行くから声をかけてね。声声。
โอเคครับ ถ้างั้นผมบอกเลยแล้วกัน ผมไปละ <laughs> เอาไม่ให้แม่เต็มตัวเลย อ่า เราได้เดินเล่นอีกรอบเหรอ ใช่ไหม นั่นมันอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่าเรื่องเล่าผีมันมีอยู่จริงอะ
野原家が居候しているヨヨ子の家では、
หลังจากที่ครอบครัวโนฮาระ ได้อาศัยอยู่ที่นี่แบบฟรีๆแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้ว
夕飯が終わる時間になると、風に乗って
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงโผล่มาตามสายลมนะครับ
女性の声が聞こえてきます。
อ้าว ผีจริง
隣の住人
เพื่อนบ้านของเขาฮาตะโอยาม่า
青山ハタが子供たちに本を読み聞かせているのです。
กำลังอ่านหนังสือให้เด็กๆอยู่อ๋อ นึกว่าผีไม่ใช่ล่ะ <laughs>
エルがその長い首を伸ばして彼を川から助けると、
ไหนอะเราตามเสียงไปนะครับ เอ๊ะ สองคนนี้มันเพื่อน Shin-chan ไม่ใช่เหรอ ที่ชื่อเนเน่กับชื่ออะไรนะ
さて、
คาซึมะปะ
今日のお話はどうでした？
เป็นไงบ้างเรื่องราวในวันนี้
楽しかった？
พวกเธอสนุกไหม
お母さん、誰か来てるよ。
อ่าแม่ครับ มีใครไม่รู้อยู่ที่นี่
来てるよ。
<laughs> มีคนอยู่ที่นี่จริงด้วย ชื่อคิเนะนะครับ ไม่ใช่เนเน่เหรอ สีผมก็คนละสี แต่ว่าหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
こんばんは。
สวัสดีตอนเย็นค่ะ
この子お姉ちゃんの友達の子なの。
นี่คือลูกของเพื่อนพี่สาวที่ชื่อว่าชิโนสุเกะ
しんのすけ。
ふふい。
เฮ้เฮ้ พูดเป็นอยู่คำเดียวเหรอ
覚えてる？
อะจำฉันได้หรือเปล่าเราเจอกันในสถานีไง
さっき駅前で会ったよね。
ก่อนหน้านี้
恐竜の骨、
เรากระดูกไดโนเสาร์เนี่ยน่าสนใจมากเลยใช่ไหม
気になる。
ふふ
เดมโบน เดมโบน
ねえねえ。
มุกนี้อีกแล้วล่ะ
夏休みでしばらくこっちにいるんだって。
พวกเขาจะอยู่ที่นี่ในวันหยุดฤดูร้อนจะอยู่ชั้นสองของบ้านเรา
うちのにかいで寝泊まりするの。うちの子たちと同じくらいね。
เธอเนี่ยอายุเดียวกับลูกของฉันเลยนะ หวังว่าจะสนิทกัน
仲良くしてあげてね。
はい、
เอาละทุกคน
自己紹介。
แนะนำตัวเองซะ
こんばんは。
สวัสดีตอนเย็นครับ
僕はカズマ。
ชื่อของผมคือคาซุมะ
カズマって書いてカズマなんだ。
สะกดว่า เคเอ แซด ยู เอ็ม เอ
かっこいいだろう。
เท่ไปเลยใช่ไหม
私はキネ。
ส่วนฉันชื่อคิเนะความหมายของชื่อคือเสียงที่สวยงาม
綺麗な音色この名前
เป็นชื่อที่ดีเลยใช่ไหมล่ะ
餅つきのキネじゃない。
แต่ว่าไม่ใช่อะไรที่เอาไว้ใช้ตัดไม้หรอกนะ ฮะ
あれ、
มุกอะไรเนี่ย
なんだか春
<laughs> เอ๊ะ
日部にいるみたいだぞ。
ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันอยู่ที่เมืองคาซึคาเบะเลยนี่นา
その時、
ในตอนนั้นชินโนสุเกะก็ได้รู้ตัวว่า
しんのすけは思いました。風間くんとねねちゃんにそっくり。
พวกเขาเหมือนกับเพื่อนที่ชื่อว่าคาซามะและก็เนเน่จากที่โรงเรียนเลย
毎晩ここでこうやって本を読み聞かせ、あなたも遊びにいらっしゃい。
ฉันอ่านหนังสือที่ระเบียงตรงนี้ทุกๆคืนเลยนะ ถ้าอยากจะเข้าร่วมแล้วก็มาได้นะ โอเคครับหนังสืออะไรอะที่อ่าน
その恐竜は女の子でした。
กาลครั้งหนึ่งได้มีไดโนเสาร์ผู้หญิงที่ชื่อว่าเอลลี่
名前はエル。体の長さは
โอเคครับ ไปดีกว่า
人のじゅうばい以上もある
<laughs> เป็นสัตว์ที่ ใหญ่กว่ามนุษย์ถึงสิบเท่า
とても大きな生き物です。
ก็ไดโนเสาร์อะเนาะใช่ไหม ไม่เป็นไร เราจะออกไปจับแมลงกันนะครับ ได้เวลา นี่ไงจับได้ปะล่ะ จับได้ไหม มันไม่ใช่จับอะสิ <laughs> มันเป็น มันเป็นสายตูดอะ อุ๊ย <laughs> แล้วแบบ ตอนเดินธรรมดาก็ไม่ค่อยไวนะครับ แต่พอสายตูดเท่านั้นแหละ <laughs> พอสายตูดเท่านั้นแหละคือไวจัดเลยอะ อะไรล่ะเนี่ย ได้เวลาที่เราจะไปสำรวจเมืองกันแล้วตอนนี้ เมืองก็ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วเราก็เห็นบ้านตัวเองจากตรงนี้ด้วย สวยจังเลย อ๋อ นี่ใช่ว่าลงหนังสือพิมพ์ที่เขาว่า ที่ว่าอยู่ข้างหลังอาคารนี่เอง จริงด้วยครับ มีให้จับอีกแล้ว ผีเสื้อกลางคืน อยากจับจังเลยอะ <laughs> แต่ว่ามันยังจับไม่เป็นนะสิ เขาบอกให้กด L กับ R ใช่ไหม เออว่ะ เรายังไม่ได้ลองเลยนี่นะ นี่ไงหยิบออกมาแล้ว ได้เวลา วิ่ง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  <laughs> อันไหน จับเลยจับเลย เอาจับไม่โดน อีกทีนึง อ่า เขาหายไปแล้วเหรอ อยู่นี่อยู่นี่ จับ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไป หรือ หรือผมจับ โอ้
イエー
จับได้แล้ว
イ。
ขอบคุณมากครับ ถ่ายรูปด้วย ผีเสื้ออะไรอะ มันไม่มีปอกอะสิ ไม่เป็นไร เราสำรวจต่อนะครับ โอ้ นี่มันทะเลนี่น่ะ หมายถึงว่าที่ที่ตกปลาได้นะครับ ถึงเวลานอนของเด็กหรือยังเนี่ย ใช่ไหม เด็กดีต้องทำไง ต้องนอนหรือเปล่า เฮ้ย ผีเสื้ออีกแล้ว ผีเสื้อ จับจับจับ <laughs> จับไม่โดน อะยอมแพ้แล้วกัน แล้วทางนี้มีอะไรอะ
夜、
คลินิก
遠くへ行くのは怖いから、
มันน่ากลัวเกินไปที่จะไปในตอนกลางคืนเพราะงั้นควรจะหันหลังกลับไป
この辺りで期待しましょう。
อ๋อ ตอนเช้าก็น่าจะมาได้ใช่ไหม มันมีหมอฟันแถวนั้นด้วย <laughs> เราจะไปดูได้เนาะ โอเค เราวิ่งไปทางไหนได้อีกอะ ออกไปหาผับไหม ไอ้ผู้ชายตรงผับบาร์ครับ ไปดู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  สวัสดี <laughs> แล้วไม่มีลูกค้าเลยเหรอ ยืนอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เช้าแล้ว น่าสงสารจังเลย <laughs> ไม่มีใครเต้นเลยนะครับ เอ๊ะ
ガキンチョは帰る時間だぜ。
ได้เวลาเด็กต้องเข้านอนแล้วนะ ความเป็นอิสระอยู่ที่ไหน <laughs> อยู่ๆก็โผล่มา ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสรุปวันนะครับ และสามารถเลือกคำได้ด้วย คำต่างๆก็จะเป็นตอบแบบตรงๆ หรือตอบแบบกวนๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้เลย ขอบคุณที่ให้พวกเรามานะ คุณโยโยโกะ ลาลาโกะ แล้วก็แคป แต่ถ้าเกิดตอบแบบกวนๆแล้วก็ นั่นคือคุณโยโยโกะกับลาลาโกะ แล้วอีกคนหนึ่งคือใครอะ <laughs> เขาจำไม่ได้อะ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Shin-chan อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกเลยคืออาจจะมี part ต่อไปหรืออาจจะไม่มีก็ได้ เพราะผมแค่มาลองเล่นเฉยๆ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลย เนื่องจากว่าภาพมันน่ารักมาก เพลงก็เพราะ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนดูการ์ตูนเลย มีทั้งมุกทั้งอะไรเพื่อให้เราไม่รู้สึกเบื่อด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ